ฝนตกนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ได้เดินออกมาข้างนอกแล้วก็อดไม่ได้ค่ะพอผ่านหนองน้ำนะคะก็อดที่จะเยี่ยมเจ้าหงส์เขาไม่ได้เลยค่ะว่าตอนนี้เขาอยู่กันยังไงนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะ เป็นไงคะพี่น้อง หงส์ไม่ต้องเหินนะคะแต่ก็สง่าเหลือเกินในสายน้ำ นี่คือนะคะ หงส์หนึ่งครอบครัวค่ะที่เขาอยู่กันที่นี่ตลอดเวลานะคะ ลูกเขาก็จะโตเหมือนกับพ่อแม่เขาแล้วนะคะ จะสวยงามเดี๋ยวขนของเขาจากสีน้ำตาลก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนกับพ่อกับแม่เขานะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ เข้าไปใกล้ๆเนาะนี่ อย่างสวยเลย แต่มองไม่ออกนะคะว่าตัวไหนเป็นแม่ตัวไหนเป็นพ่อนะคะ อืมตัวเมียหรือตัวผู้นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ หนองน้ำแห่งธรรมชาติก็จะมีคนมาแบบเป็นชมรมตกปลานะคะของที่นี่นะคะ ปกติเขาจะมีเอ่อพวกนกเป็ดน้ำด้วยแล้วก็พวกเป็ดด้วยค่ะแต่วันนี้หาไม่เจอเลยนะคะ นี่ค่ะ แวบอืม อ่า <laughs> มีขู่มีขู่ด้วย <laughs> ไปค่ะ <laughs> นี่เลย เขาเชื่องค่ะเพราะว่าเขารู้ว่าเวลาช่วงเย็นๆน่ะ หรือทั้งวันนะคะถ้ามีคนมาแถวเนี้ยก็จะเอาอาหารมาให้เขานะคะเขาก็จะแบบมารออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เอ่อมันจะเป็นเนี่ยค่ะพวกอาหารพวกเนี้ยค่ะ <laughs> มันจะเป็นแบบข้าวโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเอ่อทำแบบว่า เป็นแห้งๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทานแล้วเขาก็เขาก็จะมีอาหารของเขาเองอะเนาะในในน้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะเนี่ย เออ <laughs> ประมาณนี้ค่ะพอพอเขาเห็นคนมาปั๊บนะคะเนี่ยค่ะ เขาก็จะแบบเหมือนประมาณมารอว่าต้องเอาอาหารมาให้เขานะคะเขาเขาก็รู้อะเนาะพวก เนี้ย นี่ค่ะเดี๋ยว เรา ไปที่บรรยากาศนะคะความร่มรื่นนะคะของรอบๆที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะบรรยากาศธรรมชาตินะคะของที่นี่นะคะ นี่ สวยไหมคะ วันนี้น้ำน้ำขึ้นนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบนั่นนิดนึงนะคะ ไม่ไม่ค่อยใสมากนะคะ เนี่ย นี่เลยค่ะ โอเค ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเอามาฝากใหม่นะคะ